ศาสดาใดที่ สอนหรือว่า บัญญัติอัตตาโดยความเป็นจริงเป็นแท้ทั้งในปัจจุบันและอนาคตศาสดาแบบนั้นก็เรียกว่าพวกสัสสตทิฏฐินะนี่พวกที่หนึ่งพวกที่สองก็คือศาสดาใดครูคนใดที่บัญญัติอัตตาโดยความเป็นจริงเป็นแท้เฉพาะในปัจจุบันส่วนในอนาคตเนี่ย อัตตาไม่มีนะเช่นแต่เดิมมีตัวเราตอนนี้มีตัวเราสักหน่อยตัวเราจะหายไปศาสดาแบบนี้เขาเรียกว่าพวกอุจเฉททิฏฐินะเป็นศาสดาพวกที่สองซึ่งผิดอีกเหมือนกันก็คือบัญญัติอัตตาตัวตนเนี่ยเราเขาผู้หญิงผู้ชายโดยความเป็นจริงเป็นแท้ว่ามีอยู่ในปัจจุบันแต่ในอนาคตไม่ได้บัญญัติคือไม่มีจะไม่มีอย่างนี้นะครับนี่แบบที่สองเป็นพวกอุจเฉททิฏฐิมีตัวตนสัตว์บุคคลขาดศูนย์ ต่อไปก็เป็นศาสดาของพวกเราก็คือสัมมาสัมพุทธะนะไม่บัญญัติอัตตาตัวตนโดยความเป็นจริงเป็นแท้ทั้งในปัจจุบันด้วย ไม่บัญญัติอัตตาตัวตนว่าเป็นจริงเป็นแท้ทั้งในอนาคตด้วยก็คือในปัจจุบันก็ไม่บัญญัติผู้หญิงผู้ชายอัตตาตัวตนโดยความเป็นจริงก็คือใช้เป็นสมมุติในอนาคตก็ไม่บัญญัติโดยความเป็นจริงเป็นแท้ก็คือใช้สมมุติเหมือนเดิมในอนาคตก็เป็นเราเหมือนเดิมในปัจจุบันก็เป็นเราเหมือนเดิมแต่เป็นสมมุติอย่างนี้นะครับทำนองนี้ในปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้ชาติถัดไปเราเป็นเทวดา คนเทวดา ก็เป็นสมมุติไม่บัญญัติโดยความเป็นจริงเป็นแท้ส่วนที่เป็นจริงเป็นแท้ก็เป็น ขันธ์ห้าเป็นอายตนะ เป็นธาตุเป็นอินทรีย์เป็นสัจจะนั่นเองอย่างนี้นะครับ